สองอันนี้เป็นไฟจากแบตครับ ฝั่งนี้จะเป็น สายสวิตช์ควบคุมครับ อันนี้เป็น ฟิวส์เข้าสวิตช์ควบคุมครับ อันนี้ เป็น ไฟต่ำครับ ไฟต่ำ เป็นสายสีเขียวดำสี น้ำตาลดำครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายไฟสายไฟสี เหลืองดำครับ อันนี้ไฟสูงครับ ไฟสูงสายไฟสีขาวดำครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินครับ สายไฟสี เขียวม่วงครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวขวาครับ สายไฟสีน้ำตาลดำครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไฟฉุกเฉิน